ตอนนี้นะเห็นดารานะคะ ไปส่องกล้องแล้วก็พบว่ามีเป็นติ่งเนื้อในลำไส้ใหญ่ ติ่งเนื้อนั้นอะถ้าไม่ตัดออกจะได้ไหมเป็นความเสี่ยงต่อมะลำไส้ในอนาคตหรือเปล่าแล้วมันสาเหตุพวกนี้มันเกิดจากอะไรได้บ้างครับ
เกิดจากของกินนี่แหละ การกินนี่แหละ ท่านกินอะไรเข้าไปเสร็จแล้วมันไปหมักอยู่ในท้องมันออกไม่หมด ออกช้า คนส่วนมากชอบกินเนื้อ ชอบกินอะไรที่เป็นเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์มันออกช้า ถ้ากินผักมันออกเร็ว พอออกช้าปุ๊บมันก็หมักหมม พอมันหมักหมมมันก็เกิดอาการร้อน ทุกอย่างที่มีการหมักมันจะร้อน แล้วพอมันร้อนปุ๊บอย่างที่บอกเคยบอกแล้วเซลล์ต่างๆ เมื่อมันร้อน มันจะดึงน้ำเข้ามา ดึงน้ำเข้ามาเพื่อจะลดความร้อน ทำให้เกิดการเป็นบวมขึ้นมา สักพักหนึ่งไอ้บวมมากๆ แล้วท่านยังกินวันอื่นวันอื่นมาอีก ก็มีอาการไปบาด บางคนบาดจนแตกเป็นแผล บางคนเป็นติ่งงอกออกมา นี่คือลักษณะของอาการพิษร้อน อะไรก็ตามที่มันบวมขึ้นมางอกขึ้นมาเป็นติ่งต่างๆเนี่ยคือการร้อน แล้วทำไมถึงร้อน อย่างที่บอกลำไส้เนี่ยถ้ามันร้อนปุ๊บอึจะแข็งนะครับ เพราะฉะนั้นการกินอาหารส่วนมากทุกวันนี้เรากินฤทธิ์ร้อนซะมากนะครับ ถึงไม่ได้เป็นฤทธิ์ร้อนก็มักจะไปกินลักษณะแบบปิ้งย่าง อะไรที่มันเป็นต้องผ่านไฟเยอะๆทำให้อาหารนั้นเต็มไปด้วยพิษร้อน พอเวลามันผ่านลำไส้เนี่ยมันไม่ได้เมตรสองเมตรมันเลี้ยวไปเลี้ยวมาแปดเก้าเมตรนะครับ แล้วพวกนี้เลี้ยวไปเลี้ยวมากว่าจะมาถึงตรงทวารทางออกเนี่ย มันก็เกิดการเก็บความร้อนมากกว่าจะมาถึงปลายทางนี่ร้อนมาก แล้วบางทีบางคนไปกินอาหารที่มียากันบูดอีกนะครับ ยากันบูดโซเดียมเบนโซเอตต่างๆทำให้จุลินทรีย์ดีๆตายหมด หนักเลยทีนี้ลำไส้ นี่คือเหตุผลที่พี่ทำตัวนี้มาดู นี่คือไฟเบอร์ ไฟเบอร์ปกติเนี่ยเขาทำขึ้นมาเพื่อให้คนขับถ่ายดี แต่เขาไม่ได้เน้นหลาย ๆ เรื่อง แต่เราเนี่ยดูสิครับ เราเน้นในเรื่องนอกจากขับถ่ายดีแล้วเนี่ยนะครับ ปรับสมดุลด้วยทำให้ลำไส้ที่มีโอกาสที่จะเป็นมะรอนะครับ ที่ท่านเห็นเป็นติ่งต่าง ๆ เนี่ยเพราะมันร้อน ผมจึงใส่ใบบัวบกในนี้ด้วยสองตัวนี้ใส่ใบบัวบกเพื่อให้เป็นฤทธิ์เย็นนะครับ ติ่งเนื้อต่างๆเนี่ยนะครับ เพราะมันร้อน พอโดนฤทธิ์เย็นเข้าไปคายมันจะไปดูดเอาพิษร้อนออกนะครับ และตัวมันเองก็จะลดความร้อน เมื่อมันลดความร้อนไอ้ติ่งเนื้อจะค่อยๆแฟบลง และอีกตัวหนึ่งนะครับ นอกจากเรากินตัวนี้จะขับถ่ายดี ให้กินสองตัวนี้ด้วย ก็คือเจ้าน้ำมันมะพร้าวและน้ำมันงาดำน้ำมันมะพร้าวนี่จะทำให้การขับถ่ายดีขึ้นนะครับ ใครก็ตามที่กินน้ำขิงสามสหายสี่ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็น หลังจากนั้นกินน้ำเปล่าหนึ่งแก้วเว้นครึ่งชั่วโมง แล้วก็กินน้ำมันมะพร้าวตัวนี้นะครับสองช้อนโต๊ะ กินเสร็จปุ๊บก็ตามด้วยน้ำมันงาดำตัวนี้นะครับ จะไปตัดระบบส่งหลอดเลือดไปเลี้ยงติ่งเนื้อพวกนั้น ติ่งเนื้อที่มีอาการบวมเป็นติ่งขึ้นมาจะค่อยๆเล็กลง เล็กลงแฟบลงแล้วก็หลุดออกมากับอุจจาระหายไปในที่สุด นี่คือหน้าที่ของน้ำมันงาดำหลายๆคนกลัวเป็นเนื้องอกเป็นซีสต์เป็นมะรอต่างๆ ตัวนี้คือคำตอบครับ มีสารเซซามีนอยู่ในนี้ และนอกจากท่านกินตัวนี้แล้วกระดูกต่างๆที่เคยพรุนต่างๆก็จะหายด้วย แต่ประเด็นสำคัญอยู่ที่ต้องกินคู่กับ ไฟเบอร์นี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ท่านมีปัญหาแบบนี้หรือแม้กระทั่งท่านไม่มีปัญหาแต่ท่านกลัวเพราะท่านก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินบุฟเฟ่ชอบกินเนื้อย่างชอบกินปิ้งย่างชอบกินจิ้มจุ่มอะไรพวกนี้แหละครับหมาลงหมาล่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็ทบทวนจะมีไฟเบอร์ตัวนี้เป็นตัวยืนพื้นสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องกินน้ำขิงสามสหายแล้วเว้นครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นมาตามด้วยสองตัวนี้ นะครับส่วนเรื่องของรสชาตินี่ท่านจะกินรสไหนก็ได้แล้วแต่จะชอบนะครับบางคนก็กินรสนี้รสมะขามบางคนก็ชอบรสแอปเปิลอย่างอาจารย์เอกผมจะชอบรสแอปเปิลมากกว่าเพราะว่ารู้สึกถูกใจแต่พักหลังมานี่กินแล้วก็เริ่มสลับสับเปลี่ยนก็รู้สึกทำไปทำมาก็รักพี่เสียดายน้องเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับไฟเบอร์รสมะขามและรสแอปเปิลสองตัวนี้นอกจากจะทำให้เราขับถ่ายดีแล้วตัวนี้จะทำให้หน้าท้องท่านแฟบลงตัวนี้ถ้าท่านกินเข้าไปเนี่ยไขมันต่างๆที่อยู่ตามร่างกายหน้าท้องหน้าท้องที่ออกยากจะโดนสลายออกมานะครับและตัวนี้นะครับป้องกันในเรื่องของกระดูกพรุนด้วยนะครับและป้องกันในเรื่องของเซลล์มะเซลล์เนื้องอกต่างๆลาไปแล้วนะครับอย่าลืมพบกันได้ทุกวันตอน สิบโมงผมไลฟ์สดที่ช่องอาจารย์เอกและสองทุ่มไลฟ์สดที่ช่องนี้นะครับสวัสดีครับ